ตอน ไม่ได้ โอ้โหบางทีมันพุ่งแต่แบบคือถ้าคันมันเล็กกว่านี้มันจะ
พี่ครับ
รถคว่ำ
หนีง่าย
พี่ครับเดี๋ยวผมตมออกแล้วนะครับ ผมตก map รัวๆเลยอะ
โอเคได้ไม่เป็นไร
map มันไม่โหลดอะฮะ
มันหน่วงมันหน่วงมันหน่วง
คนมันเยอะคนมันเยอะ
มันเยอะ
ผมกับเอ็กไปก่อนนะครับตก map คู่เลยนะฮะ
ครับ เจอกันเจอกันเจอกัน
ครับโชคดีโชคดีครับโชคดีครับ
เอ้ย ซันซันซัน ซัน
ครับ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 
คือถ้าขับมาถึงกะหลัดทันไหม
ตอนนี้ผมอยู่ตรงไหนไม่รู้มันตก map แล้วก็ร่วงร่วงร่วงขึ้นมาเรื่อยๆเลยฮะ
หมายถึงว่าเราอยู่บนรถสองคนใช่ป่ะแล้วตกแมปล่วงเรื่อยๆถูกไหม
ใช่ครับตอนนี้ผมก็ลงรถมาแล้วก็ตอนนี้รถหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วฮะ
ออก อยู่ไหนอยู่ไหนมาเจอลุงก่อน
ครับครับ
ลุงอยู่348
ผมอยู่ใกล้ๆพอดีครับเดี๋ยววิ่งไป
ใครมาขอเบอร์น้องเหรอคะ
โอเคโอเค ไอ้กุจี
ที่อยู่ที่
โอเหมืองอ่ะ
ไอ้กุจี
อ๋อ ลูกก็จีบไปขายหนูไว้ไง
ก็บอกเสียงหนูนะ ไม่ก็พูดทิ้งไว้ตั้งนานแล้วเราคุยกันตั้งนานแล้ว
พี่กุชชี่สวัสดีค่ะ
เขาก็มาขอเบอร์นะ
เออมันมาจริงๆอ่ะโคตรนับถือใจมันเลย
เอา
ถือใจหาอะไรตั้งแต่ตำรวจแล้วมึงก็พูดอย่างเงี้ยมันก็มากันทุกคนน่ะ
แล้ว แล้วขายว่าขายปะ
ไม่ให้ก็บอกให้มาขอเองตังค์เราไม่เอาหรอกเราไม่ได้อยากได้ตังค์ซะหน่อยลุงไม่ได้อยากได้ตังค์ลุงไม่อยากใจคน
อ๋อ ถ้าเป็นน้องเอาตังค์แล้วน้องจะบิด
เออลุง
ลุง เดี๋ยวไอ้ซันกับเอ็กมาหานะ
เรื่องอะไรกิจกรรมขายยากันเหรอขายกันตั้งแฟมนะ
เออใช่ ใช่ใช่ใช่ขายแฟน ไงหนุกดีอ่ะ
ข้อดับไม่ได้ยินเลยเลยอ่ะได้ยินแล้ว
ไม่ได้ได้ยินได้ยินอยู่
ใครนะ
ลุงคะ
ไอ้ซันกับไอ้เอ็ก
ใครมาหานะ
ที่ ไอ้ซันกับไอ้เอ็ก เด็กที่เอ็กซ์จีมันแนะนำมา ลุงพูดหรือลุงไม่ดับวะ
ไม่ดับนะ เอาไว้กดยาไปแล้วอะแต่ยังไม่ได้ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อีก180วิช่างมัน
มันเหลือ3คนแล้วมันขายไม่ได้แล้ว
อืม มาคุยกันตอนประเทศเป็นอย่างเงี้ยนะ
แป๊บเดียว
บันเทิง
มันจะได้ไปให้มันใส่เสื้อแฟนรอลุงอนุญาตอย่างเดียว อืม แล้วพวกนู้นเปล่าวะ
พี่อยู่ตรงไหนครับผมถึงแล้ว
348 348
โอ้โหผมตัวไม่โหลดอ่ะ
นี่เจอกันยังอ่ะเดือนนี้
นี่ไงมาแล้วนะเนี่ยเดินมาแล้วนี่ ตัวโหลดแล้วนี่
เจอกันแล้ว
ชื่อหมวย
ไม่ผมไม่เห็นพวกพี่เลยอ่ะ
เห็นไหมพี่ยืนอยู่ข้างๆเองแล้วเนี่ย
ผมเห็นแต่เงาอะฮะ
อ๋องั้นรอแป๊บหนึ่งอะต้องรอ ซันมาคนเดียวเหรอแล้วไอเอ็กอะ
เอ็กออกไปแล้วครับเอ็กออกไปแล้ว
อ๋อ ไหวไหมถ้าไม่ไหวออกก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาเจอวันหลัง
โอเคครับผมขอออกก่อนนะฮะ
เออเออเออโอเคโอเคไม่เป็นไร
ครับโชคดีครับ
ครับครับ น้องๆน้องๆมันน้องๆมันหน่วงอ่ะเดี๋ยวมันบอกขอเจอกันวันอื่นว่าไงลุง
ม่อนม่อน ม่อนม่อน อุ้มยังไงสองแขนได้ปะ
ทำได้ด้วยเหรอ ก็เนี่ยอ่า
ไม่ ดันทำมันประเทศอื่นมันทำได้
หลานมันงองแงแล้วอุ้มแต่เดนเนี่ย
เดี๋ยว แล้วก็
มัน
อุ้มแซลมอนอีกทีหนึ่ง
มีแบบ มันมีแบบอุ้มคนหนึ่งข้างหน้าแล้วอุ้มข้างหน้าข้างหลังด้วยวะ
เออนั่นแหละ
มันทำได้ป่าวะ
อ๋อเออเรียกบัวมาหน่อยดิ
ไอ้บัวบัว บัวบัวบัว มานี่ลูก
มาคุยเรื่องตรงหอยให้ฟังหน่อย
อ๋อ
ฟังเลยเดี๋ยวถือไม้เรียวกัน
ไอ้ปื้มมันมาฟ้องเหรอ ลืมไปเลยเนี่ยพอลุงทักขึ้นมาเลยนึกไม่ออกนึกออก เอ้า บัว ไปยืนตรงหน้าลุง
นักกุจีหรือเปล่า
ไหน
ตรงนู้นอ่ะที่อยู่กับไอ้
ใช่ ไอ้เจนเออใช่ใช่ใช่
เจนนี่อ่ะ
ให้เรียกมันมาไหม
ใช่ไหมกุจีไหม
ใช่ใช่ใช่
เอาเรียกมาหน่อย
เฮ้ยสองคนมาตรงนี้ก่อนลุงเรียก ฮัลโหลลุงเรียก
ค่ะ
ที่นี่คอดับครับ
ลุงเรียก
หายแล้วหายแล้วมามา
ลุงเรียกลุงเรียก
โอเคค่ะ
เอาวันนั้นในเหตุการณ์มีใครบ้าง
ครับฮัลโหลครับเอ็กมาแล้วไม่งั้นผมตายอ่ะ
ฮะ อ๋อไอซานมันตมไปแล้วถ้าไม่ไหวตมก่อนก็ได้ มันหน่วง
ไม่ไหววันหลังก็ได้ประเทศมันไม่ไหวแล้วเนี่ย
แล้วมันหน่วงใช่ป่ะพี่ตอนเนี้ย
คุยก็ไม่รู้เรื่องเนี่ยคุย
ม่อนคอดับ
กูไม่ได้พูด
เหตุการณ์วันนั้นมีใครบ้างบัว
มี บัวแล้วก็หมู ใคร ลูกุจิจำได้ไหมอ่ะ
วันไหนเอ่ย
ผมก็ไม่รู้
ที่เก็บหอยเห
วันที่
เสียง
รอ
เก็บหอยใช่
เบาจัง
อ๋อที่เก็บหอย
บัวพูดดังไม่ได้
ผมอยู่ลุง
แล้วเหตุการณ์เริ่มจากอะไร
มันมีไอ้หนุ่มรูปหล่อสองคนน่ะเขาได้ยินไอ้อาหมวยมันพูดไงแล้วสงสัยจะชอบเสียง ก็เลยตามจีบว่ามีแฟนหรือยังอะไรเงี้ย กุจิเห็นมันทำท่าจะจีบกุจิก็เลยวิ่งไปอุ้มแทรกมาเลยอุ้มกลับมาที่รถ ตอนที่ลุงอยู่อ่ะ เออก็อุ้มกลับมาแล้วก็มันไม่มีอะไรหรอกแล้ว ไอ้อาหมวยอ่ะเขาก็ไปแบบอะไรนะหนูไถตังใช่ป่ะ ไถตังไถอะไรนิดหน่อยเออดาวไถ
อ่ะดาวไทยอีกแล้ว
ดาวไทย
เกิดเลิกดาวไถอันเนี้ย ก็ไปไถตังเขาแล้วทีเนี้ยไอ้น้องบัวน่ะก็วิ่งเข้าไป แต่เหมือนกับว่า ถือมีดเข้าไปน่ะลุง
ลืมเก็บ
อือฮึ
เออลืมเก็บแบบวิ่งเข้าไปแบบวิ่งไปหาเลยอย่างเงี้ยถือมีดด้วยซึ่งกุจีอ่ะก็ใส่ชุดปลอมตัวถือไม้เบสรอแล้วแต่ว่าไม่ได้บุกเข้าไป ตอนแรกที่บัวเดินเข้าไปอ่ะกุจีไม่รู้ด้วยซ้ำว่าน้องอ่ะมีดอยู่ มันก็เลยเกิดเรื่องตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็โชคดีที่ว่าไอ้นัทอ่ะเหมือนกับว่าไอ้สองหนุ่มนั้นอ่ะโทรเรียกไอ้นัทมา และไอ้นัทมันมาเห็นปุ๊บก็อ้าวเราครอบครัวเดียวกันมันก็เลยเคลียร์กันได้ ใช่ไหมเรื่องก็เป็นอย่างนี้แหละ
ฮันเตอร์เลยเหรอ
อืม
ใช่ฮันเตอร์
ใส่ชุดแดงวะ
ชุดแดงเลย
ตอนนั้นอะ
ใส่สูทเลยตอนนั้น
ก็พอนัดมามันพวกไอ้น้องสองคนมันก็เลยใส่
อืม
แต่นี่ก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะบัว
นะ
อืม ไม่ได้ว่าอะไร
ใช่
แต่ก็นะก็เอาไว้เป็นบทเรียนแล้วกัน
ครับ
ครับ
ถ้าในกรณีที่แบบ มันพลาดจริงๆแล้วแบบไม่มีใครอยู่ไม่มีใครช่วย พวกลุงก็ช่วยอะไรเองไม่ได้ตรงนั้น
อ่ะ โอเคไหนพูดขึ้นมาแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งว่าจะไม่พูดแล้วไหนลุงพูดก็พูดเลย
ดีนะยังเป็นแบบ และไอ้นั่นก็โทรถูกตัวด้วยนะโทรไอ้นัดมา
อืมถ้าโทรคนอื่นมาก็
เออ
ถ้ามันโทรคนอื่น
นี่มัน
เรียบร้อย
ในฮันเตอร์มา
มีอันนึงมันมีอันนึง
ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าจะยังไง
มันมีอันนึง บัว
ถึงจะบอกว่านัดมันอยู่ในแฟมก็เถอะแต่ว่า
กับพี่ปื้มเหรอ
ถ้าเป็นคนอื่นมันเรียบร้อยไปแล้วไง
ใช่ใช่
ใช่ใช่
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
กับพี่ปื้มใช่ไหม
<coughs> บัว บัว
ครับ
บัวได้ยินเสียงไหม
ได้ยินนะ
เออบัวไปเจอไปโดนใครชนมาปะแล้วถือมีดเข้าใส่อ่ะ
ไม่ใช่คือบัวกำลังจะกดโทรศัพท์ไงคือบัวเคลียร์กับพี่ปื้มแล้ว
เออ
แล้วก็ไปซ้อมมีดกับเขาด้วย
รู้ป่ะ อ่า เขาคนนั้นเขาชื่ออะไร
ชื่อปื้มครับ
เออ รู้ป่ะว่าเขาเป็นอะไรกับแฟนเรา
นี่ผมไม่รู้
เขาเป็นรุ่นเดียวกับพี่เลยนะไอ้กับลุงเลยนะไอ้ปื้มอ่ะ
ครับ แต่พี่ปื้มเขา
อืม
ลองพูดกับเขาแล้ว
อืมอืม ก็เห็นเขาบอกว่าใส่วิ่งใส่
เอางี้เดี๋ยวลุงคุยเรื่อง OC ก่อน
พยายามเอา ง่ายๆเรื่องมีดอะต้องนั่นเลย อ่ะฮะ
โลเองอะ โลที่เองเล่นตอนนี้คือเด็ก9 ขวบถูกไหม
ครับ
พอดับเปล่าวะ
ไม่ดับไม่ดับ
ไม่ทำไม่ทับลุง
กูกูมันลุงเงียบทำไมวะ
ฮัลโหล
ได้ยินครับได้ยิน
อืม เอ็กรอก่อนนะ
ครับครับ
ตกลงใครดับหรือไม่ดับกันวะเงียบกันหมดเลยเออ
ได้ยินกันทุกคนอ่ะได้ยินทุกคน
ฮัลโหล
ลุงว่าลุงดับอยู่คนเดียวดูทรง
หรือว่าลุงดับไปแล้วหลังจากที่พูดว่าดับ
ว่าลุงดับว่ะ
หมวยต้องเปลี่ยนเสียงนะลูกเสียงมีแต่คนหลงว่ะ
ทำไมอ่ะ
เออมายังเสียงมายังฮัลโหล
มาแล้วลุง
พี่อย่าดันหนู
โอเคนี่คุย OC นะบัว คือเองต้องอยู่กับโลเองก่อน โลเองคือเด็ก9 ขวบอะนึกออกไหม เพราะฉะนั้นเองจะถือมีดแบบแกว่งไปแกว่งมาไม่ได้ แต่ถ้าเราไปซ้อมหรือเรามี story อะไรก็ไปเล่นกันได้แต่ว่าในกรณีที่เองใช้ชีวิตปกติในเมืองอะ นึกออกใช่ไหมเด็ก9 ขวบอ่ะ
ครับ
อ่านั่นแหละ เดี๋ยวตอนขึ้นแก๊งกับแฟม100%เดี๋ยวมันจะมีกฎไม่ให้พกอาวุธด้วยนะ
ครับ
ห้ามพกอาวุธในเมือง
ใช่จนกว่าจะมีเรื่องอะห้ามเอาอาวุธออกมาจากตู้
แล้วถ้าโดนปล้นอ่ะ
ครับ
ก็พกได้ยกเว้นมีดไง
อะ
แต่อันนี้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ว่าอะไรถือว่าเรามาคุยกัน คุยให้มันเป็นแบบวิทยาทาน
ใช่ คือ
โดนพวกก็ยอมไปก่อนนะ
ใช่ใช่โยมไปโกน
มีดอ่ะมันเป็นของมีคมของอันตรายแล้ว มันเป็นของที่ทำให้เกิด story ได้ทุก story
เองก็มาฟ้องดิถ้าโดนปล้น
ใช่
สมมติโดนปล้นอย่างเงี้ยเองก็กลับมาฟ้อง แต่เอาจริงๆก็ไม่อยากให้พกอะไรไง
กันพลาดนะลุงอย่าเอาอาวุธขึ้นสล็อตดีกว่า
ใช่ใช่
อืมอย่างนั้นก็ได้
ใช่
แต่กูแต่ไหนๆก็ถามเลยถ้าอยู่ในสล็อตแล้วคุณจะดึงออกยังไงวะ
ก็คลิกขวาไง
คลิก คลิกที่สล็อตอ่ะมันหาย
อ๋อ โอเค <laughs> กูไม่รู้
อะไรวะเสาหลักเฮ้ยลุงดูแซลมอนดิ
คุณลุง
<laughs> กูไม่รู้
ใช่ ไม่ได้ไปตีใครแล้วมั้งบัว อยู่บ้านเลี้ยงหลานนะไอ้โค้ดแดงเนี่ย นอกจากกะหลานนะเฝ้าหลานนะเฝ้าเนี่ยเฝ้าลานจอดรถนะ เด็กโบกรถอะตรงเนี้ยข้างหน้า
เออเนี่ย
โอเคนะบัวอันนี้ลุงไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่า
โอเค
ถือว่ามาคุยกัน ทุกคนผิดพลาดกันได้ไม่ว่ากัน
ครับ
แต่ว่าเองต้องอย่าลืมว่าโลที่เองเล่นคือเด็ก9 ขวบเข้าใจไหม
ครับ
อืมนั่นแหละแต่ถ้ามี story หรือไปเล่นอะไรกันจริงจังเงี้ยได้ลุงไม่ว่าอะไร
ปีศาจในตัวเองเก่งทุยปีศาจใน
อ๋อ
ปีศาจในตัวเอง
เอ้ย
เดี๋ยวลงมานะครับ
ไปนะ ตัดทิ้งไปเลยนะคลิปเนี่ย
พอละ
<laughs>
เหี้ยไม่ไหวอะไรเงี้ย
กูเสียของมากเลยมึงอัด
ลิ้น
เสีย
กูลิ้น
เนี่ย
ของจัด
พันหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยก็
แซลมอนไม่เก็บรถเหรอครับ
อยากรอแต่ไม่อ่านบทนะ
อ่ะไม่เอาใหม่เทคสองอ่ะหนึ่งสอง
เทคสองด้วย
สี่
โอเค บอกว่าวิญญาณในตัวเองที่มันแบบเป็นปีศาจเก็บไว้ก่อนรอใส่สูตรกันปล่อยให้เต็มที่ตอนใส่สูตร
ใช่
โอเคครับ
จริงคิดดูดิลุงอยู่ที่นี่มา2 ปีแล้วบัว ไม่เคยมีเรื่องกับใครเลย
ครับ
2 ปีแบบ2 ปี OC นะเว้ย
กูจะหลุดเลย
โซซีเลยเหรอ
ใช่อยู่เมืองเนี้ยไม่เคยย้ายไปเมืองไหนเลย
เอ้ยเออคุณเก็บรถไปเก็บรถก่อน
จุงอยู่แบบเห็นแบบ
Yeah. Everybody know.